พอดีว่า สิ้นอาทิตย์นี้เราจะมีวันหยุดเพื่ออะไร วันหยุดเพราะว่าเราจะมีวันพ่อนะครับ วันพ่อ หวัง老师จะสอนว่าวันพ่อเขาเรียกว่า父亲节节แปลว่า festival 那父亲เขาเรียกว่าอะไรครับ父亲ก็แปลว่าคุณพ่อนะครับ父亲节ภาษาอยู่ในภาษาจีนเขาเรียกว่าวันพ่อนะครับ父亲节โอเค แล้วก็มีคำหนึ่งก็คือ วันแม่เรียกว่าอะไรอ่ะ แม่ในภาษาจีนมีสุภาพเขาเรียกว่า母亲แสดงว่า เราก็รู้ว่าวันแม่เขาเรียกว่าอะไรใช่ไหมครับ วันแม่เขาเรียกว่า母亲节นะครับ节ก็คือ festival รวมกับอย่างอื่นก็ได้ เดี๋ยวหวัง老师จะสอนว่าคริสต์มาสเขาเรียกว่าอะไร ก็มีนะคะ แล้วก็ปีใหม่เขาเรียกว่าอะไร แล้วตรุษจีนเขาเรียกว่าอะไร แต่วันนี้ หวัง老师สอน父亲แปลว่าพ่อ母亲แปลว่าแม่นะ父亲节แปลว่าวันพ่อนะครับ母亲节แปลว่าวันแม่นะครับจำได้ไหม โอเค再见เจอกันครั้งหน้าครับ